ชอบต่อสังคม ให้กล้าคิด กล้าทำ
พิธีการเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ผลไปยังประชาชนในเมืองอื่น ๆ ในอนาคตแก้ไขปัญหาของประชาชน และทำให้เห็นข้อมูล องค์ความรู้ทางวิชาการ งานวิจัย วิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ได้ส่งมาประจำและนำมาใช้งานอยู่นะคะ เพื่อเป็นพยานว่าพวกเราทุกคนได้มีความเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นการนำเสนอผลงานสร้างโอกาสในอาชีพ และการทำงานในพื้นที่
ทุกขบวนที่รอแต่ละขบวนรอไม่ถึงห้านาที ก็ยัง
ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนะคะ ได้แก่ท่านผู้อำนวยการสำนักยุทธศาสตร์ ที่นั่งได้เลยค่ะ เชิญค่ะ ค่ะ เราจะเริ่มกระบวนการลงนามนะคะ โดยที่ท่านผู้แทนจากหน่วยงานทั้งสามหน่วยงานนั้น จะเป็นพยานของทั้งสามฝ่ายค่ะ ร่วมกันลงนามนะคะ ในขณะนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะ มีการสลับแฟ้มนะคะ จะเห็นได้ว่าวันนี้แฟ้มหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อเป็นการแสดงถึงความจริงใจของทุกฝ่ายที่จะร่วมมือกันในการพัฒนาความร่วมมือนี้นะคะ ไม่เหมือนกันเพื่อเป็นการแสดงให้เห็นว่าทั้งสามฝ่ายเนี่ยค่ะ เราตั้งใจแล้วก็ร่วมกันทำงานค่ะ สีแดงนะคะ ทุกท่านคุ้นเคยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหลืองแดงค่ะ ส่วนนวมินทราธิราชสีเขียวนะคะ และกรุงเทพมหานครเราเป็นที่ของมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชค่ะ สีเขียวเช่นเดียวกัน ให้ถูกต้องเป็นเขียวเหลืองแดงใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะ ยินดีค่ะทุกท่าน ขณะนี้กำลังให้ท่านพยานลงนามในบันทึกข้อตกค่ะ สำหรับพิธีการในวันนี้นะคะ ได้รับความขอบคุณอย่างสูงเลยนะคะ จากอนามัย ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสังคม ที่ท่านได้กรุณาเดินทางมาร่วมงานด้วยตัวท่านเองเลยค่ะ ทั้งสามสำนักจะเป็นสำนักที่มีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ ในการนำผลงานวิจัยค่ะ สักครู่นะคะ ลายเซ็นที่อยู่ด้านในเราเซ็นแล้วทุกคนครบถ้วนค่ะ หกลายเซ็นนะคะ กดไลค์หน่อยค่ะ เป็นการแสดงความมุ่งมั่นในการพัฒนากรุงเทพมหานครด้วยองค์ความรู้งานวิจัยและนวัตกรรมค่ะ
การใช้งานของประชาชนมากยิ่งขึ้นค่ะ จากการศึกษาพบว่าแอปในปัจจุบันยังขาดแรงจูงใจที่ทำให้ประชาชนใช้งานอย่างต่อเนื่อง เราจึงนำเสนอแนวคิด Gamification ขึ้นมา คือการประยุกต์กลไกแบบเกมเข้ามาค่ะ เช่นภารกิจและรางวัล เพื่อกระตุ้นให้ผู้ใช้มีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น รวมถึงเชื่อมโยงเข้ากับแนวคิดด้านความยั่งยืน เพื่อให้ทุกกิจกรรมที่ทำส่งผลบวกต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกันค่ะ การใช้กระดาษค่ะ การใช้ telemedicine การหาหมอออนไลน์เพื่อลดการเดินทาง carbon footprint และร่วมเดินกิจกรรมวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เพื่อส่งเสริมสุขภาพค่ะ นอกจากนี้เราได้ นอแนวคิดเครื่อง Ecomate Machine ให้ผู้ใช้นำบรรจุภัณฑ์ยากลับมารีไซเคิลผ่านเครื่องนี้ที่โรงพยาบาล
ต่อไปนะคะ ปัจจุบันโรงพยาบาลในกรุงเทพมีผู้เข้ารับเข้ารับชมมากกว่า หนึ่ง สามหมื่นคนต่อวัน และมากไปกว่าครึ่งไม่ใช่ผู้ป่วยฉุกเฉิน สิ่งนี้ทำให้โรงพยาบาลแออัดและก่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรโดยไม่จำเป็น อีกทั้งยังมีปัญหาทางด้านการใช้กระดาษจำนวนมหาศาลกว่า สี่จุดเจ็ด ล้านตันต่อปีในระบบสาธารณสุขไทย ซึ่งส่งผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมและค่าใช้จ่าย เพื่อแก้ปัญหานี้เราจึงนำเสนอวิธีการพัฒนา BMA Doctor Chatbot หรือน้องรัก ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ซึ่งมีผู้ใช้มากกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของคนไทย สาม ระบบ เอ ไอ Chatbot หรือน้องรัก สามารถตอบคำถามสุขภาพเบื้องต้น ช่วยวิเคราะห์อาการจากการที่ผู้ป่วย
สูงเป็นอันดับ ห้า ของโลกค่ะ Telemedicine หรือการแพทย์ทางไกลจึงเป็นหนึ่งในวิธีแก้ไขค่ะ ในช่วงโควิด สิบเก้า Telemedicine ได้การปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงถึง หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านตัน เทียบเท่าการลดการใช้น้ำเป็นน้ำมันเบนซินกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านแกลลอนค่ะ จากตัวเลขข้างต้นแสดงให้เห็นแล้วว่า Telemedicine ได้ประสบความสำเร็จ แต่สำหรับประเทศไทยยังไม่ได้มีการนำมาใช้อย่างกว้างขวางค่ะ ดังนั้นเป้าหมายของเราคือการทำให้ Telemedicine ในไทยใช้งานง่ายเข้าถึงได้และสะดวกสำหรับคนค่ะ โดยเราได้พัฒนาผสมผสานทั้ง Green Tech และ Human Centric Design ใน ห้า ด้านดังนี้ค่ะ หนึ่ง การใช้พลังงานหมุนเวียนไม่ได้ใช้ สี่ คือการเข้าถึงสำหรับคน และ ห้า คือการเชื่อมต่อต่ออุปกรณ์การแพทย์และประสบการณ์ผู้ใช้ค่ะ
ตอนนี้การเข้าถึงการทางการแพทย์ยังคงมีข้อจำกัด เช่น การเข้าถึงบริการทางการแพทย์ที่ไม่เท่าเทียม เอกสารที่ใช้จำนวนเยอะเกินไป การเข้ารักษาที่ซับซ้อน ดังนั้นแอปพลิเคชันของเราจึงมีวัตถุประสงค์เพื่อลดการใช้กระดาษ และลด carbon footprint ก๊าซเรือนกระจก พร้อมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพการเข้าถึงแอปพลิเคชันผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มให้มากขึ้น ดังนั้นเราจึงแปลงโฉม ดี เอ็น เอ แอปพลิเคชันเก่า ทั้งเพิ่มเปลี่ยนสี เพิ่มไซส์ฟอนต์ เปลี่ยนไอคอน และเพิ่มฟีเจอร์บางส่วนเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งผู้ใหญ่และเด็กมากขึ้น ฟีเจอร์หลักที่เราเพิ่มนะคะ มี สอง ส่วนก็คือ Telemedical ใช้สำหรับ consult ทางออนไลน์โดยตรงกับบุคลากรทางการแพทย์ และของข้อมูล คิว ข้อมูลส่วนบุคคล และความสะดวกสบาย และการเข้าถึงที่รวดเร็ว ซึ่งแอปพลิเคชันของเราตอบโจทย์พร้อมขั้นตอนการใช้งานที่ชัดเจนใน
แล้วเราก็รู้ว่าเงินเก็บน้อยมาก เงินเก็บไม่พอใช้จนกระทั่งตายเนี่ยไม่พอ เราก็เลยมองว่าทำยังไงให้เขาได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ถ้าทำการค้าขายก็ต้องปรับปรุง ปรับพัฒนาให้ธุรกิจเดินต่อได้ หรือคนที่ยังมีแรงไม่ได้ค้าขายแต่ว่าอยากทำงานเพื่อจะเก็บเงินเลี้ยงดูตัวเองจนนะคะจนถึงวาระสุดท้ายเนี่ยเราคิดแบบนี้จริงๆ แล้วเราว่าพื้นที่ตลาดพลูมีลักษณะพิเศษมากๆในเรื่องของอาหารทุกท่านรู้อยู่แล้ว วัฒนธรรมแต่เรื่องอาหารเนี่ยเด่นมาก เพราะว่าตกที่นั่นก็จะเห็นนะคะ เราก็เลยพบว่า ตั้ง เค พี ไอ ตั้งตัวชี้วัดที่มันชัดๆ ให้มันเด่นๆเลยว่า งานเนี้ยไม่ใช่เป็นงานวิจัยอย่างเดียว มันเป็นงานวิจัยที่ปฏิบัติทำจริง เห็นผลจริงๆ เราตั้งโจทย์อย่างเงี้ยเอาไว้แล้วเราก็บอกว่าเนี่ยนะ สิ่งที่คนอยากจะรู้นั่นคืออะไร ทุกอย่างมาจากงานวิจัยก่อนเริ่มตั้งเริ่มต้นเริ่มต้นนะคะ เขาอยากรู้เรื่องทักษะดิจิทัล เขาบอกว่าถ้าเขารู้จะขายของของเขาจะไม่เหลือเลยในตลาดเนี่ยนะคะ เราทำตลาดพลูตลาดกลางตลาดเช้า ซึ่งตลาดเนี้ยก็เกือบร้อยปีแล้ว เราก็พบว่าแม่ค้าตรงนี้เป็นแม่ค้าที่ระดับรากหญ้าจริงๆ เป็นเศรษฐกิจฐานรากของสังคมนะคะ นี่คือที่เราคิดว่าเป็นจุดเด่นของโครงการนี้ และสินค้าเพิ่ม สินค้าและบริการใหม่ๆ ห้าสิบ กว่ารายการ อันที่สองเราพบว่าจะคนค้าขายจะมีตลาดลูกค้าเพิ่มขึ้นนะคะ จะมีลูกค้าใหม่ช่วงโควิดอะร้านค้าปิดทั้งนั้น แต่ว่าร้านค้าเหล่านี้ตอนนี้ไปได้รอดเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้งานวิจัยเราบอกว่าต้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์